ากาศที่อ่างห้วยยางครับวันนี้เราก็มีเมนู
ลอกไข่นะเงาะเงาะเงาะโอ้ลำสำลายเนี่ยตัวดี
ทั้งต้มยำปลาแล้วก็ไข่เจียวร้อนๆกับทีมงานครับผม
ลาย ย้ายที่แล้ว ย้ายมาเฝ้าปลาแล้วจะเอาปลาแล้วนะ
นานานักตกปลาก็เริ่มทยอยมากันครับ
เรื่องเรือก็บ่าย
ตอนนี้ก็จะสี่โมงแล้วครับ ก็ยังมีนานาตกปลาก็ทยอยมากันเรื่อยๆครับ
ผู้ใหญ่คราวที่แล้วมากับพี่กุ้งมันยังกินเงากินเงาเลยนะ แต่เหยื่อผมนะ ผิดสูตร ผิดสูตรเลย
มีฝั่งโน้นด้วยนะครับ
ไม่มีมันบอกว่ามาบ่ายแต่ไม่แน่มันอาจจะไม่เหยื่อด้วย
ฝั่งโน้นคนก็เยอะนะครับนะนะ ที่อ่างห้วยยางครับผม
ดมหน่อยดิ มันไม่เปลี่ยนเยอะนะ
ที่อ่างห้วยยางนี่เป็นหมายเปิดไหมครับพี่ผู้ใหญ่
โอ้โหกินเยอะเลย
เป็นหมายเปิดนะครับนะนะ
ระบายกิน
ฟังให้ดีนะครับ เป็นหมายเปิด อ่างห้วยยางปักธงชัย เข้ามาตรงสามแยกปักครับ เดี๋ยวผมจะถ้าใดไม่เคยมาเดี๋ยวผมจะ ส่ง location ใต้คอมเมนต์นะครับ เผื่อนานาท่านไหนอยากมา นี่ก็ เตรียมกับข้าวไว้แล้วครับนานา ตอนเที่ยงก็ รับประทานอาหารกันครับ ง่ายๆ
หอมไข่ทอด
ทรมานคนตกปลาแล้วครับตอนนี้
ในประเทศไปนั่งข้างหลังแล้ว
นักเลงด้วย
อย่าทำเป็นนักเลงเนี้ย
มีลมอยู่มึงแข้งเห่าใหญ่นะมึง